คุณกำลังฟัง Thai PBS Podcast
ซีรีส์เสียงเรื่องนี้สร้างขึ้นจากจินตนาการโดยมีเกร็ดความรู้ประวัติศาสตร์เป็นแรงบันดาลใจเพื่อความบันเทิงสำหรับผู้ฟังเท่านั้นกาลเวลาโคจรเปิดตำนานปริศนา ตอนที่สิบ พระแก้วมรกต ล้ำค่าควรเมือง ปราณที่ข้ามเวลาไปญี่ปุ่นโบราณยุคซามูไรได้ช่วยเหลือซามูไรโคสุเกะที่ถูกโรนินโจมตี หลังจากโรนินรู้ความจริงว่าโคสุเกะเป็นผู้มีพระคุณในวัยเด็ก จึงตัดสินใจทำฮาราคีรี ปราณห้ามไว้ไม่ได้จึงจากมาอย่างเสียใจปราณนักศึกษาโบราณคดีปีสี่เด็กหนุ่มผู้สูญเสียครอบครัวไปอย่างไม่คาดคิด ได้รับนาฬิกาพกโบราณและเข้าสู่การผจญภัยข้ามเวลาที่มีการคงอยู่ของมนุษยชาติเป็นเดิมพัน สวนนั่งเล่นมหาวิทยาลัยช่วงกลางวัน ปราณกำลังนั่งอ่านหนังสืออย่างเงียบๆ
ฮั่นแน่ ลูกพี่ปราณ นี่สินะเคล็ดลับความเก่งของท่าน หลบมาอ่านหนังสือเงียบๆคนเดียวแบบนี้ได้ไง มามาอ่านกรอกหัวเพื่อนรักคนนี้หน่อย
เพื่อนๆของปราณปูเสื่อนั่งลงบนพื้นหญ้าตบเสื่อให้ปราณลงมานั่งด้วย ปราณมองหนังสือในมือสลับกับกลุ่มเพื่อนที่นั่งล้อมวงเขาอยู่
เฮ้ย อ่ะ มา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  ปราณผู้นี้จะเมตตาพวกเจ้าสักครั้ง เอาเป็นเรื่องปู่โสมเฝ้าทรัพย์ก็แล้วกัน
ท่านปราณของข้าปราดเปรื่องยิ่ง
เพื่อนคนหนึ่งยิ้มร่าตบไหล่ปราณ ก่อนจะนอนลงบนพื้นเสื่อเตรียมฟัง
<coughs> มา ในสมัยโบราณเมื่อตอนที่บ้านเมืองเกิดภัยสงครามเนี่ย พวกคนมีสตางค์นะ ก็จะพากันนำสมบัติไปซ่อนไว้ในป่าลึก เพื่อป้องกันการถูกขโมย นายโสมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลทรัพย์สมบัติ แต่ด้วยความโลภเขาก็เลยฆ่าพรรคพวกของตัวเองทั้งหมด เพื่อที่จะได้ครอบครองทรัพย์สมบัติเหล่านั้นเพียงผู้เดียว แต่สุดท้ายพอกรุงแตกพ่ายเนี่ย นายโสมก็นำทรัพย์สมบัติเหล่านั้นไปใช้ไม่ได้ และก็ไม่มีใครมารับช่วงต่อในการดูแลรักษา เขาก็ตายอย่างโดดเดี่ยวอยู่กับทรัพย์สมบัติเหล่านั้น กลายเป็นวิญญาณที่เฝ้าทรัพย์สมบัติเหล่านั้นตลอดมา
โธ่ลุง งั้นเราไปใช้ชีวิตกับทรัพย์สมบัติเหล่านั้นให้มันถูกต้องกันดีกว่า เนอะเนอะ
ทรัพย์สมบัติของแกมีกี่ร้อยกัน วันก่อนยังมาแย่งข้าวฉันกินอยู่เลย
ดูถูกเหยียดหยามกันปานเนี้ย แต่ก็ดูถูกแล้วล่ะ เพราะถ้าเอาที่ติดตัวมาตอนเนี้ย ก็ยี่สิบบาทจ้า
โถ่
ทุกคนหัวเราะหยอกล้อกันอย่างสนุกสนานก่อนจะชวนกันลุกขึ้นเก็บข้าวของไปเดินเล่นที่ตลาดพระท่าพระจันทร์ ตลาดพระท่าพระจันทร์ช่วงกลางวัน
สุดหล่อพี่เห็นแวบๆไหนไหนพี่ขอดูพระเครื่องในมือเองหน่อย สวยเชียว พระจากที่ไหนกันเนี่ย
อู้ พี่นี่ตาถึงเชียร์
ปราณเดินมาหาเซียนพระที่ร้านพร้อมกับกลุ่มเพื่อน
อาลัวพระเครื่องอ่ะ สั่งทำพิเศษจากออนไลน์
จุนป้องปากคุยกับเซียนพระ ราวกับเรื่องที่พูดอยู่นี้เป็นความลับระดับชาติ
อร่อยอย่าบอกใครเชียว เจ้าเนี้ยพวกผมเนี่ยสั่งมาหลายรอบแล้ว
ถ้าเราห้อยพระมันจะปกป้องได้แค่ภายนอกอะสิ ผมคิดมาแล้วถ้ากินเข้าไปเลยแบบนี้เนี่ย มันก็ต้องปกป้องได้จากภายในสู่ภายนอกฮ่าเป็นไงพี่โคตรจะจีเนียส
เซียนพระที่ฟังปราณและเพื่อนๆของปราณพูดก็ทำสีหน้าจริงจังผงกหัวเอออตามน้ำไป
ฟังดูมีเหตุมีผลนะ ทุย คิดว่าข้าจะพูดแบบนี้หรือไง เด็กสมัยนี้เนี่ยนะ
ฮ่าฮ่า งั้นเอางี้พี่ พี่แนะนำมาดิว่าพระอะไรแถวเนี้ยที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เดี๋ยวผมชาบูเลย เฮ้ยบูชา
ไอ้นี่กวนจริงแต่พระที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประเทศนี้ ก็ต้องพระแก้วมรกตสิวะ
ไอ้หนุ่มอย่าไปฟังไอ้แก่นั่นเลยมันเพ้อเจ้อจะพระรูปไหนถ้าเองศรัทธามันก็ศักดิ์สิทธิ์หมดนั่นแหละ
อ้าวไอ้เฒ่า หาเรื่องหรือไง
เซียนพระคนแรกยืนชี้หน้าเซียนพระอีกคนที่เข้ามาขัดจังหวะ
แม่เอ็งกินฝอยขัดหม้อตอนท้องหรือไงวะ หรือจะเถียง พระแก้วมรกตเนี่ยคนเขารู้กันทั้งโลกแล้วว่าศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนไม่แต่เอ็งนั่นแหละที่เป็นกบในกะลาอยู่แบบเนี้ย
เองน่ะสิกบในกะลาไม่รู้จักยอมรับความจริง จะอะไรก็ล้วนเป็นเพียงรูปเคารพไม่ควรยึดติด
แต่พระแก้วมรกตมีผู้ศรัทธามาก แรงศรัทธายิ่งมากก็ต้องศักดิ์สิทธิ์ที่สุดอยู่แล้วสิวะ
เซียนพระทั้งสองคนเถียงกันอย่างออกรสออกชาติส่วนปราณและกลุ่มเพื่อนค่อยๆย่องถอยหลังออกห่างอย่างเงียบๆ
จะว่าฉันหิวแล้วล่ะ บ้าจริงแค่อลัวไม่สามารถประทังชีวิตได้
เพื่อนๆรวมถึงปราณมองหน้ากัน ก่อนจะผงกหัวให้กันแล้วเดินย่องออกมา
ได้เวลาสลายโต
เมื่อเดินออกห่างจากจุดที่เซียนพระตีกันได้สักระยะหนึ่งแล้วปราณและเพื่อนก็พากันวิ่งออกไปให้ไกลขึ้นกว่าเดิมอย่างรวดเร็ว ทางเดินตลาดพระท่าพระจันทร์ช่วงกลางวัน
อ่าเป็นไงบ้างวันนี้ขายดีไหมเนี่ยฮะโอ้โห
โอ้
แย่มากเลย
ขายไม่ค่อยได้
รีบราคาเลยล่ะ
เศรษฐกิจช่วงเนี้ย
เลยวันเนี้ย
ไหนมาส่องหน่อยสิ
ไม่รู้ว่ารัฐบาลทำอะไร
ลูกค้าไปไหน
โอ้โห
กันอยู่เนี่ยฮะ
ไม่รู้
เนื้อดีอะเนี่ยนะโอ้โหว่านร้อยแปด
ปราณและกลุ่มเพื่อนเดินสำรวจร้านค้าในตลาดพระท่าพระจันทร์
ลูกพี่ปราณพูดถึงพระแก้วมรกตเนี่ยลูกพี่คิดว่ามันจะมีคนอยากได้พระแก้วมรกตไปเป็นของตัวเองจริงๆปะ
เออว่ะ น่าสนใจ ในอดีตนะนะ มันอาจจะไม่ได้มีการดูแลรักษาอย่างเข้มงวดแบบในสมัยนี้ แต่ที่รู้ๆในอดีตพระแก้วมรกตอ่ะ โดนหุ้มด้วยปูน เป็นพระปูนปั้นอยู่ในวิหารวัดป่าเยียะที่เชียงราย สมัยที่เชียงรายยังเป็นอาณาจักรล้านนานะ ไม่มีใครรู้ว่าเป็นพระแก้วมรกตหรอก จนกระทั่งมีเหตุให้ปลายจมูกของพระพุทธรูปปูนปั้นเนี้ยกระเทาะออกมาจนเห็นเนื้อแก้วมรกตข้างใน นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของการค้นพบองค์พระแก้วมรกตเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แฮะ เป็นไง น่าสนใจโคตรๆ อืม จะลองไปดูดีไหมนะ
เพื่อนๆที่เดินล้อมหน้าล้อมหลังเงียบไปสักพักหนึ่งก่อนจะหันมามองหน้าปราณพลางหยอกล้อ
จะไปดูหนังสืออีกแล้วสิท่า อ่านเยอะแบบเนี้ยมีจำสลับกันบ้างไหมเนี่ย <laughs>
<laughs> พวกแกก็หัดอ่านบ้างสิ หาความรู้ประดับหัวสมองหน่อย เวลาอาจารย์ถามอาจจะได้ตอบได้บ้าง
โด
นี่นี่เกือบลืมเลย มารับของขลังกันก่อนกำลังอินเทรนด์เลยนะเว้ย
จุนแจกพวงกุญแจลายฮิปโปแคระให้เพื่อนทุกคน
นี่มันมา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 หมูนุ่มหมูนุ่มหมูนุ่ม <laughs> ขอบคุณขอบคุณ
<laughs> เออเออเออ ขอบใจขอบใจ ไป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  แยกย้าย ฉันอยากกลับไปนอนละ
เพื่อนรักว่าไงผมก็ว่างั้น กลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกคน
ปราณดูพวงกุญแจลายฮิปโปแคระ เขาเอามันมาคล้องกับห่วงกระเป๋าเป้ก่อนจะโบกมือลาเพื่อนๆและเดินทางกลับบ้าน บ้านปราณช่วงกลางวัน ปราณวิ่งมาถึงบ้านด้วยสภาพเหนื่อยหอบอยู่หน้าประตูบ้าน
โอ้ย โอ้ย ถึงสักที ทำไมบ้านไม่เดินไปหาเราบ้างวะ พยายามอยู่คนเดียว เหนื่อยเป็นนะเว้ย
ปราณเดินสำรวจรอบๆบ้านว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่ก่อนจะปิดประตูลงกลอนเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครเข้ามาภายในบ้านได้
ไอ้เรามันก็วาร์ปอยู่บ่อยๆซะด้วยบ้านช่องก็ไม่ค่อยอยู่ ถึงฉันจะเก่งกล้าสามารถแค่ไหนนะก็ขอปิดบ้านให้แน่นหนาหน่อยเหอะเพื่อให้เกียรติพวกโจรที่อาจจะย่องเข้ามาในบ้านเราได้ อ่ะ รอบเนี้ย เตรียมอุปกรณ์ที่ป้องกันตัวได้ลงกระเป๋าเป้ไปด้วยดีกว่า ประตู เช็ค หน้าต่าง เช็ค มาปิดหมดแล้ว ทางสะดวก play safe play safe หน่อย เอาล่ะ ได้เวลาศึกษาประวัติศาสตร์แบบภาคสนามแล้ว ไปวัดป่าเยียะ วัดร้างเชียงราย ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ช่วงเวลาสักสองเดือนก่อนการค้นพบพระแก้วมรกตที่ปูนหุ้มอยู่ภายในก็แล้วกัน ฉันอยากจะไปเห็นพระแก้วมรกตตอนที่ยังเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นอยู่ ไปกันโลด
ลานกว้างใกล้ๆวัดป่าเยียะช่วงกลางวัน
เฮ้ย อู้ โอ้โห เจ้านาฬิกาพามาส่งที่หน้าวิหารวัดป่าเยียะเลยเหรอ
ปราณมองและยิ้มให้นาฬิกาอย่างอ่อนโยน เอาแก้มเข้าไปถูไถกับนาฬิกา
อืมสงสัยคุ้นเคยกับประเทศไทยมากกว่าละสิ เอ๊ะว่าแต่อะไรยุกยุกยิกยิกที่ขานะ
ปราณก้มลงไปมองที่ขา ก็เห็นมดกำลังไต่ขึ้นมา
ว้ายเฮ้ยลังมดคันไฟโอ้โหไอ้นาฬิกานี่ขอ landing ดีๆสักทีไม่ได้หรือไงวะ เฮ้ย
ปราณวิ่งออกมาห่างจากรังมด นั่งทายาหม่องที่หยิบออกมาจากกระเป๋าเป้ ตามรอยที่ถูกมดกัดอยู่ที่พุ่มไม้อีกจุดข้างๆวัด
นี่อุปกรณ์ป้องกันตัวชิ้นแรกยาหม่องครับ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  <laughs> ดีนะที่พกกระเป๋าโดราเอมอนมาด้วย
ปราณจ้องนาฬิกาอย่างอาฆาตแค้น
น้อย แกนะแก หลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วจริงๆ อย่าให้อดไม่ได้นะ แต่ถึงอดไม่ได้ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอ๋ออ๋อฝากไว้ก่อนเถอะ
ไม่ทันที่ปราณจะได้บ่นอะไรมาก ก็มีเสียงของชายสองคนใกล้เข้ามา
ฮะ
ชายชาวบ้านสองคนวัยกลางคนกำลังเดินมาใกล้วิหารของวัดป่าเยียะชายคนหนึ่งชื่อนาครูปร่างอวบๆส่วนอีกคนชื่อแดงรูปร่างสู้ผอมพวกเขาทั้งสองคนมีท่าทางลับๆล่อๆ
เจ้าลอบเข้าไปทำในวิหารเลยเหรอวะ
ก็เออสิ ในวิหารนี่แหละของมีค่าเยอะนัก
ไอ้พวกนี้นี่มันทำอะไรกันนะ โอ้ย มดกัดยังไม่ทันหายดีเลยเนี่ย
ปราณซุ่มมองการกระทำของนายนาคและนายแดงอยู่ในพุ่มไม้เงียบๆ
เฮ้ยสองคนนั้นท่าทางไม่น่าไว้วางใจเลยอะ ต้องตามไปดูแล้วแหละ
วัดป่าเยียะช่วงกลางคืน ปราณหลบอยู่พุ่มไม้เพื่อจะได้แอบฟังนายนาคกับนายแดงที่กำลังยืนคุยกันอยู่หน้าวิหารวัด
อืม ดูทรงแล้วน่าจะเป็นโจรเลยนะเนี่ย
เฮ้ยแต่เขาว่ามันบาปนะ
โอ้ยไอ้นาค เอ็งก็กล้าหน่อยสิวะ ไปไปไปรีบๆเข้าไปกัน
เอ็งคิดใหม่อีกรอบดีไหมอ่ะมันไม่ดีนะนรกกินหัวเอ็งได้เลยนะ
งั้นข้าเข้าไปคนเดียว พอเอาของไปขายข้าก็ได้ไปคนเดียว
เออเออเออข้าไปด้วย
เดี๋ยวนะ ในวิหารมีพระแก้วมรกตอยู่นี่ ไม่ได้การละ ต้องไม่ให้สองคนนั้นเข้าไปในวิหารวัดเพราะเวลานี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาของการค้นพบพระแก้วมรกต ฉันต้องหยุดพวกนั้นไว้ก่อน
ปราณใช้ไฟฉายวางไว้ในตำแหน่งที่เขาจะไปยืน ก่อนจะนำแป้งโบกหัวให้เป็นสีขาวโพลน จัดการเปิดขวดน้ำแดงที่พกมาหยดที่หน้าเป็นเลือดปลอม หันซ้ายหันขวาเจอจีวรเก่าๆตกอยู่ข้างวิหารปราณหยิบขึ้นมาพันตัว
<laughs> ดีนะ ตอนอยู่กับพวกไอ้จุนที่ตลาดพระยังได้คุยกันเรื่องปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ไอ้เล้าก็กะว่าจะเตรียมอุปกรณ์มาเล่นสนุกในวัดโบราณซะหน่อยฮะ ดันได้ใช้จริงซะงั้นน่ะ มาครับพวกพี่ๆมาเจอไอ้ปราณเฝ้าทรัพย์หน่อย
นายนาคและนายแดงหันมาเห็นปราณซึ่งใบหน้าเต็มไปด้วยเลือดปลอมจากน้ำแดง ยืนนิ่งจ้องมองพวกเขาด้วยสีหน้าโกรธเกรี้ยวอยู่ ที่มือมีเลือดกำลังหยดอยู่
ว้าย
นายนาคและนายแดงตกใจกระโดดกอดกันกลมปานชี้นิ้วไปที่หน้าทั้งสองคน
เฮ้ย พวกเองจะเข้าไปเอาสมบัติข้างั้นเหรอ
ท่านผู้คุ้มครองสมบัตินะ ร่างกายเนื้อตัวเปล่งประกายเช่นนี้ มันมันมันไม่ผิดแน่
รู้ว่าท่าน ท่านจะเป็น ปล่อยลูกช้างไปเถอะเจ้าข้าลูกช้างทำผิดไปแล้ว
<laughs> ข้าจะปล่อยพวกเองไป อย่าให้มีครั้งหน้าอีกเชียว อย่าริอาจลักขโมยของที่ไม่ใช่ของตน ไม่อย่างนั้นละก็
โอ้ยไปเถอะ
เจ้าข้า ผู้ข้าจะไปเดี๋ยวนี้
เพ่นเร็ว อยู่ไม่ได้แล้ว
จะไม่ทำอีกแล้วขอรับ
ไปสิ เฮ้ยรอข้าด้วย เฮ้ย รอด้วย โอ้ยไม่น่ามาด้วยเลย
ถ้าข้าเห็นพวกเจ้าหรือใครก็ตามที่มาขโมยสมบัติข้าอีก ข้าจะจัดการมันอย่างสาหัสสากรรจ์ <laughs>
หน้ากับแดงตกปากรับคำก่อนจะลุกลี้ลุกลนเพ่นหนีไป
<laughs> เฮ้ย คนไทยกลัวผีมาตั้งแต่อดีตเลยสินะ <laughs> โอ้ย ไหนๆก็ไล่คนไม่ดีไปแล้ว งั้น ถึงเวลาแล้วแหละ ขอเข้าไปดูในวิหารหน่อยดีกว่า
ปราณเดินไปยังประตูทางเข้าวิหารวัด วิหารวัดป่าเยียะช่วงกลางคืน ปราณเดินส่องไฟฉายเข้ามาในวิหารเขาสาดแสงไฟฉายไปมาในวิหาร มองดูประติมากรรมผนังวัดแบบล้านนาด้วยความสนใจ และเขาก็ส่องไปเจอพระพุทธรูปปูนปั้นที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารเข้า
โอ้ย นั่น นั่นน่าจะใช่พระพุทธรูปปูนนะเนี่ย พระแก้วมรกตแน่นอนเลยอ่ะ ขอเข้าไปดูใกล้ๆเลยนะครับไหว้แล้วครับผมสัญญาว่าจะไม่แตะไม่จับไม่ซนแน่นอนครับ
ปราณเดินไปอยู่ใกล้ๆพระพุทธรูปปูนปั้น
สาธุสาธุสาธุ ข้างในปูนนี้คงเป็นพระแก้วมรกตสินะ ฮ่า บุญตาของปราณจริงๆเลย สาธุครับสาธุครับ เฮ้ยอ่ะอ่ะ สมใจอยากแล้ว กลับดีกว่า
ปราณรีบหยิบกระเป๋าเป้ขึ้นมาสะพายหลังแล้วพลั้งมือทำเป้ร่วงตกพื้นโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่า พวงกุญแจลายฮิปโปแคระที่ได้มาจากจุนตกอยู่ที่พื้นวิหาร
โอ้ เห็นพระแก้วมรกตโบราณแบบใกล้ๆนี่มือไม้อ่อนไปเลยนะฉันเนี่ย เอาล่ะอ่ะกลับแล้วกลับจริงๆแล้ว
บ้านปราณช่วงกลางวัน ปราณกลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัย
เอ๊ะ เอ้า ฝนตกเหรอ เอ้าตายแล้วตากผ้าไว้เนี่ย
ข้างบ้านปราณช่วงกลางวัน ปราณวิ่งออกมาเก็บผ้าที่ตากเอาไว้จนเสร็จแต่สายตาของเขาหันไปเห็นอะไรแปลกๆที่อยู่ในศาลพระภูมิเสียก่อน
เหรอ นั่นอะไรอ่ะ ทำไมศาลพระภูมิมัน ตำแหน่งตั้งแบบแปลกๆนะ
ปราณเดินเข้าไปดูศาลพระภูมิใกล้ๆก็เห็นว่านอกจากมีรูปปั้นตายายรูปปั้นนางรำยังมีรูปปั้นฮิปโปแคระตั้งอยู่ด้วย
เฮ้ย ฮิปโปแคระ ทำไมมาอยู่ในเนี้ย ใครมันเอามาตั้งไว้เนี่ย เดี๋ยวนะ บ้าไม่จริงหรอก ไม่จริงนะ โอ้ยไปเช็คแป๊บ
บ้านปราณช่วงกลางวัน ปราณวิ่งเข้ามาในบ้านเขารีบตรงเข้าไปหยิบกระเป๋าเป้ตัวเองก็ไม่เห็นพวงกุญแจฮิปโปแคระที่จุนให้ไว้
เฮ้ยไม่นะ เฮ้ย เดี๋ยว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 ปานอย่าเพิ่งตื่นตูม เฮ้ยขอเช็คในอินเทอร์เน็ตก่อน
ปราณรีบใช้โทรศัพท์มือถือ search ข้อมูลพระแก้วมรกตทันที
โอเค ในครั้งที่ค้นพบพระแก้วมรกตสิ่งที่อยู่เคียงคู่กันคือรูปสลักฮิปโปแคระขนาดเล็ก ทำให้ฮิปโปแคระเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของไทยมาตั้งแต่บัดนั้น โอ้ยแย่แล้ว ฮิปโปแคระของไอ้จุนฉันน่าจะทำมันตกไว้ ให้ตายเหอะฉันต้องรีบไปเอามันกลับมา โอเคโอเคปานโอเคโอเค โอเคเจ้านาฬิกา พาฉันกลับไปยังวิหารวัดป่าเยียะวัดร้างเชียงรายปีพุทธศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดในช่วงเวลาที่ฉันทำพวงกุญแจลายฮิปโปตกเดี๋ยวนี้
วิหารป่าเยียะช่วงกลางคืน ปราณย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเขารีบเดินหาทั่ววิหารทันทีแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จนเขาเดินเห็นชายชราผมเผ้ายาวคิ้วและหนวดสีขาวใบหน้าเหี่ยวย่นแววตาดุสวมเสื้อแขนกระบอกกับโจงกระเบนสีแดงสด ผูกผ้าขาวม้าไว้ที่เอว มองการกระทำทุกอย่างของปราณ
อุ้ย โอ้ย ตกใจหมดเลยครับ เอ่อ สวัสดีครับ ปู่เป็นมัคทายกวัดใช่ไหมครับ เอ่อ คือข้าไม่ใช่โจรนะครับ คือพอดีข้าทำของตกไว้ เอ่อ คุณปู่พอจะเห็นบ้างไหมครับ มันเป็นเหมือนกับ อืม จะอธิบายยังไงดี คนยุคนี้ พวกเขาไม่น่าจะรู้จักพวงกุญแจลายฮิปโปแคระหมูนุ่มมั้ง
ชายชราตรงหน้าไม่ได้ตอบอะไรปราณกลับมาเขาทำเพียงชี้ไปยังซอกซอกหนึ่งในวิหารปราณจึงมองตามไปจนเห็นว่ามีพวงกุญแจฮิปโปแคระตกอยู่
อ๋อ โอ้ย ใช่ ใช่ครับ อันนี้เลยครับผม โอ้ ขอบคุณมากเลยครับคุณปู่
ปราณยิ้มร่าขอบคุณชายชราก่อนจะเดินตรงไปเก็บพวงกุญแจฮิปโปขึ้นมากำไว้แน่น ปราณเผลอกดนาฬิกาทันทีด้วยความรีบร้อน
เฮ้ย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 ลืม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 ว้าตรงนี้ไม่ได้ มีคนยืนดูอยู่นะไอ้ปราณ โอ้ย เจ้านาฬิกาหยุดก่อนเว้ย
ปราณหันกลับไปมองชายชราด้วยความตกใจแต่สิ่งที่เขาเห็นก็คือชายชราเองก็ค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าต่อตา
ฮะ
บ้านปราณช่วงกลางวัน ปราณกลับมาถึงบ้านได้อย่างปลอดภัยแต่ปราณยังคงยืนนิ่งค้างอยู่กับที่ จากการที่ได้เห็นชายชราหายไปต่อหน้าต่อตา
เรื่องพวงกุญแจ ฉันแก้ไขแล้วแต่ แต่ แต่คุณปู่คนเมื่อกี้นี่
ปราณรีบเดินตรงไปหยิบหนังสือเกี่ยวกับปู่สมเฝ้าทรัพย์ที่อ่านให้เพื่อนฟังขึ้นมา
เชื่อกันว่าแต่งกายแบบนักรบไทยโบราณ มีแววตาดุดัน ร่างกายกำยำล่ำสัน หน้าเกรงขาม บ้างก็ว่าเป็นชายชรา สวมเสื้อแขนกระบอก กับโจงกระเบนสีแดงสด ห้อยทองเส้นใหญ่ ถือไม้ตะพด เหมือนเหมือนว่า จะมีรูปหน้าถัดไป ไหนดูสิ
ปราณยืนนิ่งอ้าปากค้างด้วยความช็อก
ไอ้ปราณเอ้ย นี่ นี่ฉันไม่เอะใจได้ยังไงวะเนี่ย แต่งตัวเหมือนในรูปตามคำบรรยายขนาดเนี้ย เฮ้อไม่กล้าอาบน้ำแล้วโว้ย เจอดีเขาแล้วไอ้ปราณ ปู่โสมขอโทษครับ
สุดท้ายปราณก็ไปอาบน้ำและเข้านอนพร้อมหอบเซตพระเครื่องทั้งหมดที่มีในบ้านไปวางไว้บนหัวเตียง
นาฬิกาลึกลับ อยู่ในมือฉันเข็มหมุนวนพาฝันย้อนคืนวันเก่า เหตุใดถึงเลือกฉัน ยังไม่เข้าใจแต่ในแสงแห่งเวลาความลับซ่อนอยู่ไกล
ติดตามข่าวสารและความเคลื่อนไหวของ Thai PBS Podcast ได้ทาง Facebook YouTube Instagram และ X เพียงเสิร์ชคำว่า Thai PBS Podcast